เอาเนียนเอาพิซซ่ามาแลกก็ไม่ยอม
กูคิดกูไม่ใจคิดได้นี่กูคิดแต่กาทุ่งดับนี่
เอาพิซซ่ามาแลกก็ไม่ยอมจ้า
งานที่บ้านกูเก็บแต่เราอะไร เบานี่ก็
ข้าวดังงานศพค่ะ
ครับเรียวไอเกโรเกเรนูบ้านบ้านนกกับบ้านที่เลยเห็นโยไม่เคยเห็นกับบ้านเรา โยแก่ๆกันนี่ซึ่งทีนี้ก็มาเที่ยวอันเลย มาเที่ยวมาบ้านนี่เลยเห็นไหมซึ่งเราเป็นเกลือนึกทีเล็กจะมาเที่ยวเน้นกันน่ะ
เราไม่มีกล้วยมาให้มันนะ มันน่ารักไหม น่ารักไหม
มันน่าไหม
เอากลับบ้านไหม เอากลับบ้านไหมพี่มี แล้วน้องยืนจับทำไม มันน้องมันดูดมือเหมือนน้องเลยอะ น้องเห็นยังมันดูดมือเหมือนน้องเลย
น่ารัก
เราไม่มีอะไรมาให้มันน่ะ
ชอบตัวที่มันเดินสองขา
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
นั่นไง มันเดินแล้ว
อุ้ย
ตัวนี้ร้ายอ่ะ เธอ อันนี้ตัวแม่มันแน่เลยน้องเห็นไหมมีนมด้วย นั่นไงนมมันเห็นยัง มันเดินสองขา มันเดินสองขาลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้ว ไอตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่าจะเป็นลูก น้องมันดูดเท้าอ่ะ น้องกลับบ้านไปน้องอย่าดูดเท้าแบบนี้นะ ถ้าน้องดูดนี้เมื่อไหร่ไม่จะเรียกชะนีทันทีเลย เข้าใจไหม เข้าใจยัง เธอชื่ออะไรเหรอ เธอชื่ออะไรอ่ะ น้องมาดูดเท้าไหมอ่ะนะ
มันดูดเท้า
ชะนีดูดเท้า หนึ่งสองสามเดี๋ยวยังไม่เห็นชะนีเลยชะนียังไม่มาเลย หนึ่งสองสาม โอเคระหว่างทางกลับเจอห่านค่ะ แม่อิดก็กลัว ไม่ใช่ไม่กลัวนะแต่อย่าวิ่งถ้าวิ่งมันจะไล่
ปากมันน่ากลัวมากเลย
รังสิตมันร้ายอ่ะ น้อง น้อง อันนั้นไหมอ่ะ นกยูงไหมอ่ะ
ไหน
ใช่ไหม
ยังไม่เห็น
นกยูงแล้วค่ะอะไรนะลูก
อยากดูนกยูง
น้องจะไปดูชะนี
ใช่
จะไปดูพักพวกอีกเหรอ
ใช่
อ่ะไปดูชะนีอีกใช่ไหม อ่ะไปนี่ค่ะนกยูงแต่มันไม่ได้รำแพนนะทุกคน มันก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะแต่ตอนนี้เย็นมันมีเขาติดใจชะนีค่ะเขาจะไปดูตัวเอง มันไม่กลัวคนเลยอ่ะเธอ
มันไม่กลัวคน
เธอ เธอ เมื่อกี้อะที่เราหาไม่เจอเพราะอะไรไหมเพราะมันอยู่กับไก่ นกยูงเชื่องมากเลยอะยังกับไก่นะ นี่นกยูงนะคะทุกคน
แม่อีก็บอกทีแม่อีจะให้มันทำอะไร
นกยูงเราอยากได้เธอกลับบ้านแต่เราขโมยเธอไม่ได้เดี๋ยวเธอเดินตามเรากลับบ้าน <laughs> ถ้าเราขโมยเราจะบาปแต่นกยูงเดินกลับบ้านได้ไหมนกยูงเดินตามกลับบ้านได้ไหมนกยูงแอบขึ้นรถก็ได้ <laughs> บาปไปไหมเนี่ย เสมือนกลืนกินว่าพวกเดียวกันน่ะน้อง วันนี้ไม่ได้รำแผนนะคะ มีนกยูงอยู่หนึ่งตัวกลมกลืนกับไก่มากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวไปช่วยงานต่อนะคะ ไปละ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะกลับสวัสดีค่ะทุกคนอีทเองนะคะอีทจากช่อง Eeds channel ค่ะ วันนี้พาสองสาวน้องอะไรคะชื่อน้องอะไรคะ น้องอะไรคะ น้องวัดมีกับน้องเนย
มันดูดเท้าอ่ะ
มาดูชะนีนะคะ
ชะนีดูดเท้า
เธอทำไมเธอถึงดูดเท้าอ่ะ เธอ อันนี้น่าจะเป็นลูกเขา อันนี้เป็นแม่เขา ตอนนี้เราอยู่ในวัดนะคะ เรียกว่าวัดเขาพระค่ะ วัดเขาพระนะคะก็พอดีที่บ้าน
มันจ้องหน้าน้องอีกแล้ว
มันจ้องหน้าน้องอีกแล้ว ที่บ้านมีงานสีดำนะคะ พอดีน้าสะใภ้เสียชีวิตนะคะ แล้วก็พาน้าสะใภ้น้องอย่าเข้าไปใกล้มากนะลูก เดี๋ยวมันจับมือเอา เดี๋ยวมันไม่ปล่อยนะ พานาสะใภ้มาไว้ทำพิธีบำเพ็ญกุศลศพที่นี่นะคะ ทุกคนแล้วก็ตอนนี้ค่ะระหว่างค่ำนะคะ ก็พาหลานนะคะ ที่เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะ มาดูชะนีที่พระเลี้ยงไว้ค่ะ ที่นี่นอกจากจะมีชะนีนะ ทุกคนก็จะมีนกยูงนะคะ แล้วก็มีหมู หมูจะอยู่บริเวณโน้นค่ะ แต่ว่านกยูงพระบอกว่าอะไรนะลูกเดิน เดินใช่ไหม
บ่อย
ท่านปล่อยนะคะ เดินอยู่แถวนี้ เดี๋ยวถ้าเจอแล้วเดี๋ยวถ้าเจอแล้วเดี๋ยวก็จะ ถ่ายทุกคนดูนะ ตอนนี้นี่ค่ะ มาดูนี่ชะนี เราไม่เคยอยู่
ดูดเท้า
ชะนีมันดูดเท้า
เอ้ยมันกินแตง
มันกิน นี่ถ้ารู้แบบนี้เราเอาผลไม้มาให้มันดีกว่าเนอะ กินใหญ่เลย อันนั้น นั่นน่ะเสียงนกยูงไหมอ่ะน้อง
ทำไมมันต้องร้องแบบนี้
ก็ลองหาพวกเขาไงก็ที่ไม่อิดบอกน้องว่าพวกเขาอะอยู่บนเขาไง
อ๋อ
ลองเรียกพวกกันไง อันนี้จะอยู่ในกรงวัดนะคะทุกคน
น้องชอบตัวนี้น้องเนยบอกว่าตัวนี้น่ารัก
ตัวไหนน่ารักเอากลับบ้านไหม เอากลับบ้านไหม เอากลับบ้านไหม ร้องได้แสบแก้วหูมากเลยอ่ะ ร้องแสบแก้วหูมากเลยเนาะ ร้องแสบแก้วหูมากเลย
อร่อยไหม
อร่อยไหม
น่ารักอ่ะ
เอากลับบ้านไหม <laughs> สวัสดีไหว้พระก่อนลูกเร็วไหว้พระก่อนค่ะ เดี๋ยววันหลังนะเวลาน้องมาน้องก็เอาผลไม้มาสิเอามาให้เขา
มีจากไหน
เวลาน้องไปตลาดอะไรเงี้ยเวลาพ่อเฒ่าเอาอะไรถ้ามีผลไม้มาน้องไม่กินน้องก็เอามาให้ชะนีได้นึกออกไหมมันวิ่งสองขาละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวทำใหม่สิทำเหมือนเมื่อกี้สิ <laughs> ทำเหมือนเมื่อกี้ใหม่สิ <laughs> เอากลับบ้านไหม
น่ารักอ่ะ
เอากลับบ้านไหม นี่เราอยู่ใกล้แบบชะนีมากเลยนะชะนีนี่เลี้ยงไว้ในวัดนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเล็กยังห่วงกินอยู่ ไม่ตื่นคนด้วยนะทุกคน ไม่ตื่นคนเลยค่ะ มาใกล้แม่อินมากเลยอ่ะ น้องมันมาใกล้แม่อินมากเลย ทำไมกันอ่ะ ทำไมกันอ่ะ
เปล่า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 
ทำไม
เปล่า
เธอวางแผนอะไร
เปล่า
เธอวางแผนอะไร
เปล่า
สารภาพมาเดี๋ยวนี้ สารภาพมา
น้องเนยใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ไหมไม่มีเออไม่มี
มัดหมี่ดูดนิ้วเท้าทำไมมัดหมี่ มัดหมี่ดูดนิ้วเท้าทำไมอ่ะลูก
ไม่
หมอนเอ้ยกลับมาหมอน <laughs> มัดหมี่มัดหมี่อย่าดูดนิ้วเท้ามันไม่สะอาดมัดหมี่ มัดหมี่ดูดนิ้วเท้าทำไม
แล้วอีกตัวไปไหนแล้ว นั่น
ตัวอยู่ข้างบนไหมอ่ะ
น้องไม่เห็นโอ้ อีกตัวมันอยู่นี่
นี่ค่ะทุกคนก็วิถีชีวิตเขาจะเป็นแบบนี้นะ โดยปกติอ่ะอีทเห็นเขามีหลายตัวมากนะทุกคนน่าจะเอามาเลี้ยงเสร็จแล้วก็พอเขาแข็งแรงหรือเขาดูแลลูกเสร็จอะค่ะเขาคงจะปล่อยพระท่านจะปล่อยนะคะ มัดหมี่ บอกแล้วว่าอย่าดูดนิ้วเท้ามันไม่สะอาด มัดหมี่ไม่ฟังแม่เลยอ่ะมัดหมี่แล้วมัดหมี่จะเกาหัวทำไม มัดหมี่เป็นเด็กดื้อ นู่นนู่นน้องไปได้ผ้ามาจากไหนแล้วนู่น เมื่อกี้เขาไปได้ผ้ามาจากไหนอะ ไม่อยากให้เขาร้องอีกอะ
มันเดินมาแบบนี้
หืม น้องเห็นไหมสายตาเขาน้องเห็นสายตาเขาไหมเขาจะสอดส่องไปทางภูเขาอะ เขารู้ว่าเขามีพรรคพวกอยู่ที่ภูเขาไง ไอ้คู่นี้ซุบซิบซุบซิบซุบซิบ พฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจทำไมจะหนีตามไปบนภูเขาหรือ
บ้า
ฮะ จะหนีขึ้นไปบนภูเขาเหรอ
ไม่มี แม่งเลยฮะไม่มี
ดูสิสายตาเธอสอดส่องหานี่หน่อยหานกยูงหน่อย ทุกคนเขาจะมองไปที่ภูเขานะ ซึ่งบนภูเขาเมื่อกี้อะค่ะมีเสียงชะนีกูร้องเต็มเลยนะคะ น่าจะร้องหาพวกกัน ตอนนี้เป็นลูกอะค่ะน่ารักมากเลยชอบตอนที่เขาเดินสองขา
มันไม่ตอบน้องอ่ะ
ใครอะน้องเรียกใครอะลูก น้องก็เรียกสิ
โอ้ยเดินสองขา
เธอ เธอ เธอเป็นอะไร มัดหมี่ดูดนิ้วอีกแล้ว เนยเนยลงมาห้ามลูกเร็ว
อีแรงนึงเลยอยู่บนนั้นอ่ะ
เนยมาห้ามลูกเร็วเลย อย่าให้ดูดเท้า จะกลับยัง
ไม่
อยากดูต่อเหรอ
ใช่
เอากลับบ้านไหมอะ
มันจะเลี้ยง
เอากลับบ้านไหม ไปขอพักกลับบ้านไหม แต่พักคงไม่ให้หรอก ตอนนี้ทำไมสงบจังอ่ะ
อุ้ยสวัสดีนะ
น้องอยากให้เขาจับนิ้วนะเขาจับแล้วเขาไม่ปล่อยนะ เขาชอบหาเหา
หาเลยนะ
เหาที่หัวน้องอะ เหาที่อยู่บนหัว <laughs> เด็กมีเหาไหม ให้ชะนีหาไหม ให้ชะนีหาไหม
ไม่
ไม่หมดหัวชะนีไม่ปล่อยนะจะบอกไว้ก่อน
ถัดมาอีกทีไม่มีหา ถัดมาอีกทีน้องเนยหายไปแล้ว น่ารักอ่ะ มันน่ารักอ่ะ
นี่ค่ะทุกคนก็คือจะประมาณนี้นะอันนี้ก็คือเป็นชะนีนะคะ
พวกมัน
เขาคงกลับบ้านไปนอนแล้วมั้ง มันมีถามว่าพวกเขาบนภูเขาอะหายไปไหนหมดไม่ส่งเสียงร้องแล้ว
หลง
โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยว EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว จะเดินสำรวจดูรอบๆนะคะ เผื่อว่าจะเจอ อะไรนะ นกยูงนะคะ เผื่อว่าจะเจอนกยูงนะคะ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูใหม่อีกครั้งนึงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้
นะเราจะไป
อ้าว bye bye ค่ะ bye bye ก่อนสองสาว bye bye ก่อน bye bye ก็ น้องวันวีหันกับน้องเนยหันมา bye bye ก่อนค่ะ จะจบแล้ว YouTube <laughs> โอเค ทิ้งความน่ารักไปของลูกชะนีตัวนี้นะคะ กับแม่เขานะคะ เริ่มจะร้องกันอีกแล้วนะคะทุกคน โอเค เจอกัน EP ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินตามหา